สบายดี FC อ้ายน้องหมู่คู่สู่คน มื้อนี้ บ่าวตะวันเข้าครัว แก่งเหัด3ย่างให้ FC ดูใส่ เห็ดเข็ม เห็ดนางฟ้า และก็ เห็ดเฟืองใส่บวบอ่อนนะพี่น้อง ตะไคร้ ขิง แล้วก็มี อันนี้พี่น้อง สะอมแล้วก็ ผักขะแยงพี่น้องผักขะแยงใส่เนาะ อันนี้คือข้าวเบื่อพี่น้อง ให้บ่าวตะวัน สิปรุงให้พี่น้องดูเด้อ สิปรุงให้พี่น้องดูในเครื่องปรุงก็มีปลาร้า น้ำปลาและกระสรส ให้ FC ดูก่อน วันนี้บ่าวตะวันจะบ่ถ่ายโตถ่ายของกินให้ FC ดู เพราะแน่นี่คือบ่าวตะวันตำข้าวเบื่อใส่พริก แห้ง แล้วก็สิใส่แกงให้ FC ดูนี่หมอบ่าวตะวันกำลังผด บ่าวตะวันสิแกงเห็ด3อย่าง สมุนไพรเพื่อสุขภาพพี่น้องเอ้ย FC ต่างประเทศดูเด้อบ่าวตะวันมันบ่าวตะวันบ่ได้ถ่ายโตบ่าวตะวันถ่ายของกินให้ดู บรรยากาศสดๆเลยนี่ ใส่ข้าวเบื่อลงไปบ่าวตะวันใส่ข้าวเบื่อ อันนี้คือใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องข้าวเหนียวฮะ ตำใส่พริกผง ข้าวเหนียวตำใส่พริกผงนี่ แล้วก็เทลงไป ครับ บ่าวตะวันก็สิใส่ ชูรสเนาะใส่ชูรสให้ FC ดู ใส่ชูรสเข้าไป บ่าวตะวันใส่ชูรสเข้าไปแล้วก็ ใส่น้ำปลาพี่น้อง บ่าวตะวันใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเข้าไป แล้วก็ ใส่ปลาร้า นี่ปลาร้าได้ FC ใส่ปลาร้าเข้าไป ปลาร้า ใส่ปลาร้าเข้าไป ปลาร้าบ่าวตะวันใส่ปลาร้าเข้าไป ใส่ปลาร้าแล้วก็อันนี้คือสะอมใส่ ตอนที่ใส่สะอมใส่สะอมเข้าไป ใส่สะอมแล้วก็ ใส่สะอมแล้วก็ผักขะแยงอันนี้คือผักขะแยง บ่าวตะวันแกงสดๆเลย FC ต่างประเทศดูจะไปเฮ็ดกินได้เด้อ FC เอ้ย FC ต่างประเทศดูเนี่ย บ่าวตะวันแกงให้ดูสดๆเลยนี่ใส่ผักขะแยงนำ ใส่มะขามเปียกแซ่บแกงเห็ด3อย่างและสุขภาพ FC ดู เต็มหม้อเลยบ่าวตะวันแกง แกงให้ FC ดูใส่เคี้ยวๆสดๆเลยแกงเห็ด3อย่าง คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันนี่ แล้วก็ให้รอข้าวเบื่อเปื่อย รอข้าวเบื่อเปื่อย FC รอข้าวเบื่อเปื่อย เดี๋ยวบ่าวตะวันสิบอกอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าไปทำกิน เดี๋ยวบ่าวตะวันบอกรอบหนึ่ง ใส่เห็ด3อย่าง เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็ม เห็ดเฟือง แล้วก็ใส่บวบอ่อน สะอม ผักขะแยง ถ้ามีผักขะแยงก็ใส่ผักอีตู่ก็ได้นี่ ผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่แทนก็ได้ ถ้ามีผักขะแยง มันหอม ชูรส น้ำปลา แล้วก็ข้าวเบื่อมา ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวมันอ่อนแล้วก็มาตำใส่พริก แล้วก็น้ำปลา ชูรส เกลือ แค่นั้นแหละพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้จบแค่นี้แหละพี่น้อง บ่าวตะวันบ่ถ่ายโต วันนี้ถ่ายแค่กับข้าวให้ดูก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า คิดถึง คิดถึงเอื้อยทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศคือเก่าเด้อ ที่ดูคลิปบ่าวตะวัน บายบาย สบายดี